Okay.
วันนี้พักยกจะพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมกับ 3 หนุ่มหล่อโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ กันนภัทรอินใจเอื้อ และสนยุคส่งไพศาล 3 นักแสดงนำจากละครเรื่องเรือนแพ รับรองค่ะว่างานนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน แต่จะแสบซ่าฮาขนาดไหนเดี๋ยวได้รู้กันค่ะ ภารกิจเริ่มต้นขึ้นที่สนามฟุตซอลแมงปอล้อคลื่นของพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ทั้ง 3 หนุ่มก้าวลงจากรถด้วยเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะมาก จนโตโน่แซวตัวเองขึ้นมาว่า นี่เราจะมาเตะบอลได้ทรงผมทรงนี้กันหรือ เพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ 3 หนุ่มเขามีคิวอัดรายการ Mango Bango ของ Mango TV มาก่อน ก็เลยเซ็ตผมแต่งหน้าครบสูตร แต่หล่อได้ไม่นานทั้ง 3 หนุ่มก็ต้องแปลงโฉมมาใส่เสื้อ และกางเกงเตะฟุตซอลแทนค่ะ โดยหนุ่มกันอยู่ในชุดสีขาวด้านหลังเสื้อสกรีนชื่อกันเบอร์ 3 ส่วนสนสวมชุดสีดำข้างหลังสกรีนชื่อสนเบอร์ 0 จนมาถึงคนสุดท้ายโตโน่กับเสื้อสีแดงพร้อมกางเกงวอร์มพับขาหนีน้ำท่วม ชุดเล่นฟุตซอลสุดลับฉบับโตโน่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับบ่นสองน้องชายเลยค่ะว่าไม่บอกกันมาก่อนว่าจะจัดเต็มกันขนาดนี้ จากนั้นทั้ง 3 หนุ่มก็มุ่งหน้าตรงสู่สนามฟุตซอลกลางแจ้งท่ามกลางแดดร้อนจัด พอทุกคนวอร์มร่างกายเสร็จปุ๊บ ก็เตรียมตัวลงสนามเล่นฟุตซอลทันทีค่ะ งานนี้เรื่องความขาวใสไม่กลัวแดดหล่อวิ้งคงต้องยกให้กับหนุ่มสนที่ออกตัวก่อนเลยว่า ที่จริงแล้วเขาเตะบอลไม่ค่อยเป็น เพราะเป็นนักบาสมาก่อน แต่ถึงจะเล่นไม่เก่งแต่สาวๆแถวนั้นก็เชียร์อย่างเต็มที่ เพราะขยันวิ่ง แม้ว่าลีลาจะสู้ไม่ได้แต่ความตั้งใจเต็มเปี่ยมค่ะ จากนั้นสนก็เปลี่ยนไปเป็นผู้รักษาประตูแทน กันกับโตโน่ก็พยายามเลี้ยงบอลจากกลางสนาม ก่อนที่กันจะเป็นฝ่ายได้บอลและยิงประตู แต่สนใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ กระโดด super save ไว้ได้อย่างสวยงาม แต่โตโน่ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะสบโอกาสแย่งบอลจากกันเลี้ยงไปยังประตูและคราวนี้ก็ยิงเข้าโกลไป ผ่านมือสนไปได้อย่างสวยงาม เมื่อเล่นมาสักพักจนเหงื่อเริ่มเยอะและเสื้อเปียกชุ่มไปทั้งตัว ทั้ง3หนุ่มก็ยังไม่ขอพัก ขอลุยเล่นกีฬาเรียกเหงื่อกันต่อไป โดยผลัดกันโชว์ลีลาสนุกสนานในการแข่งเดาะบอล ใครทำหล่นวิดพื้น 5 ครั้ง ซึ่งเป็นกติกาสรุปว่าสนโดนวิดพื้นเป็นคนแรกเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้งานนี้โตโน่ยังเป็นหัวหน้าแก๊งแกล้งน้องๆตลอดค่ะ ระหว่างที่การโยนส่งบอลมาให้โตโน่แทนที่เขาจะใช้เท้ารับ ดันเปิดเสื้อโชว์ซิกแพครับลูกบอลมาไว้ที่กล้ามหน้าท้องแทน งานนี้เล่นเอาสาวๆเห็นถึงกับต้องพึ่งยาดมเลยทีเดียว พร้อมกับมีการเตรียมทิชชู่ไว้ซับน้ำลายซับเหงื่อกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ พอเริ่มเหนื่อยได้ที่และสามหนุ่มเริ่มหมดแรงแล้ว พวกเขาก็มาพักดื่มน้ำพร้อมกับพูดพร้อมๆกันขึ้นมาว่า พวกเขาไม่ได้เตะบอลมานานแล้ว วันนี้สนุกมาก เหมือนได้มาออกกำลังกายเรียกเหงื่อ แต่ถ้าเกิดว่าเราถามพวกเขาว่า พวกเขาคิดว่าใครลีลาดีที่สุด ก็ได้คำตอบจากหนุ่มโตโน่ดังนี้ค่ะ
ตอนนี้ได้เตะ
ลีลายังอยู่ลีลายังอยู่
พอได้
เทคนิคของนักฟุตบอลสุพรรณยังอยู่กับตัวเขาครับ
ได้ ครับ
การแต่งตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นผมนะครับ เพราะว่าผมน่าจะแต่งตัวดีที่สุด ครับคือผมโดนหลอกครับ
เฮ้ยเปลี่ยนเรื่องครับ
ผมโดนหลอกผมโดนหลอกครับ
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
น้องผมหลอกผมครับ
วันนี้ลูกบอลสีสวยมากเลยครับวันนี้เราชอบสีลูกบอลมาก
ครับ น้องผมหลอกผมครับเมื่อวานคุยกันบอกว่าจะไปดูรองเท้าไปอะไรเขาบอกว่าเขาจะมาแบบสบายๆเขาไม่มีรองเท้าไนกี้รุ่นใหม่ <laughs> เขาถอยมาเมื่อวานนี้ไม่เอี่ยมเลยครับไม่เอี่ยมอ่องเลยโอ้โห ถุงท้องถุงเท้าไอโชว์เสื้อข้างหลังสิครับกันนภัทรโอ้โหเบอร์3สุดๆครับ ครับแล้วดูคนนี้ครับ ดูข้างหลังครับ สนเบอร์0ครับผมแต่ละคนมากันครบหลังดูหลังคนนี้ครับ
แล้วดูคนนี้ครับ ดูกางเกงครับดูกางเกง
ข้างหลังมีแต่เกลื่อนครับข้างหลัง
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมพักยกในวันนี้ เชื่อว่าคงถูกใจสาวๆไม่น้อย ครั้งหน้าพักยกจะพาคนดังคนไหนมาทำกิจกรรมสนุกๆอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ